คลิปนี้พาทุกท่านมาอัปเดตเหลืองชัชวาลในช่วงที่ไม่ออกดอกเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เหลืองชัชวาลเนี่ยครับจากสีเหลืองก็จะปรับเปลี่ยนเป็นสีเขียว เพราะว่าเหลืองชัชวาลถ้าได้รับน้ำในจำนวนที่มาก ก็จะออกใบเยอะกว่า แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งเขาก็จะสลัดใบแล้วก็จะออกดอกเยอะกว่า ฉะนั้นช่วงมีนาเมษาพฤษภา ช่วงนี้คือช่วงที่เหลืองชัชวาลออกดอกนะครับ แต่ช่วงหน้าฝนเนี่ยก็จะออกแต่ใบก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอีก feel หนึ่งเป็น feel สีเขียวนะครับ จากสีเหลืองก็กลายเป็นสีเขียวเนี่ยสวยงามมากเนี่ยครับ ปกคลุมให้ร่มเงาดีให้ออกซิเจนดีมากๆนะครับ จะเป็นหน้าร้อนหรือหน้าฝน เขาก็มีความเป็นธรรมชาติที่สวยงามของเขานะครับสำหรับเหลืองชัชวาลนะครับ